ที่ แม่ผอ.เรียก ก้องภพ ชื่อเล่นก้องอันนี้พีคพีคมาเป็นเพื่อน ก้อง ก้องภพเมื่อวานนี้มีปัญหา จะออกโรงเรียน กลางคัน ใช่ไหมลูก เพราะว่า ด้วยเหตุผล สงสารแม่แม่หาเงิน ไม่พอ ไม่พอให้ ก็เลยสงสารแม่ ก็เลยจะออกขนของกลับบ้านเลยใช่ไหมพีค เพื่อนก็บอกว่าอย่าเพิ่งบอกแม่ผอ.ก่อนก็ไม่ฟังใช่ไหม กลับไปก่อน แม่ผอ.ก็เลยให้ ครูอ้อมกับครูปุ๊กกี้ตามไปหาคุณย่าที่บ้าน แล้วก็ ลูกผู้ชายไม่ร้องไห้ แม่ผอ.เกลียดที่สุดเลยก็คือความยากจน การศึกษามันจะเป็นสุสานอยู่ในความยากจนไม่ได้ เกลียดนัก แล้วสิ่งเหล่านี้ก็เลยรู้ถึงพระมหาธนากรธนากโร พระมหาธนากรธนากโรก็เลย ส่งก้องเรียน ยิ้มสิลูก ยิ้มไม่ออก แต่ก่อนเราเคยยิ้มเราเคยหัวเราะร่าเริง แม่จะต้องเอาก้อง เอาพีคออกจากสุสานความจนให้ได้การที่จะออกได้ก็คือการศึกษา การศึกษาคือใบเบิกทาง การศึกษาคือโอกาส การศึกษาคือสิ่งที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ได้ ต้องตั้งใจนะลูกนะ มีคนส่งเรียนแล้วหรือว่าใครที่จะช่วยพระอาจารย์ ก็สามารถส่ง ค่าเทอม มาผ่านแม่ผอ.ได้นะคะ สงสารลูกผู้ชายคนหนึ่ง หรือพีคด้วย เรา <coughs> เราไม่ได้เกิดจากความร่ำรวย เราพยายามที่จะช่วยเหลือกันถึงที่สุด ก็สามารถที่จะดูแลน้องได้ ก็บอกพระอาจารย์ว่า อีกไม่กี่วันก็จะเห็นรอยยิ้มของก้อง แม่ผอ.เรียกว่าก้องลิเก เป็นนักฟุตบอลแต่หน้าตาหล่อเหมือนพระเอกลิเก แต่จริงๆแล้วชื่อก้องภพ รักกันนะลูกพริก บางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น เข้าใจไหมลูก แต่ว่า ด้วยชะตาชีวิตด้วยส่วนหนึ่ง และส่วนหนึ่ง เมื่อเราเกิดมาเป็นคนอีสานแม่มักจะพูดว่าสู้สู้เขาบ้านเฮามันแรง สู้ไหมลูก อืมกราบพระอาจารย์ไปที่กล้องสิลูก อืมกราบลงพื้นนี่ลูก อืม ดีมาก